โลกที่ถูกความมืดมิดกลืนกิน ทิ้งไว้เพียง เปลวไฟสุดท้าย บนยอดเขา ฮีโร่ที่มีชื่อว่า เอเลน ยืนอยู่บนหน้าผา จ้องมองกองทัพเงาเบื้องล่าง ลมพัดเสื้อคลุมของเธอปลิวไป เอเลนดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมา จากพื้นหินเปลวเพลิง แสงสว่างจ้าพุ่งออกมา เงาขนาดยักษ์ก้าวไปข้างหน้า โดยใบหน้าของมันซ่อนอยู่ในหมอก เสียงต่ำกระซิบว่า แสงสว่างจะดับลง เช่นเดียวกับคุณ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เอเลนฟาดดาบไปที่เงามืด ประกายไฟปะทะกับหมอก ลมแรง พัดแรง และความมืดกลืนกินแสงสว่างรอบตัวเธอ เอลินเกือบจะล้มลง เปลวไฟในมือของเธอเริ่มสั่นไหว เธอเห็นภาพ เด็กน้อยกำลังยื่นมือออกมา จงเชื่อมั่นในแสงสว่างแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นก็ตาม เอลินยืนขึ้นดาบเปล่งแสงออกมาจากภายใน นางตะโกนว่า
เราจะไม่ยอมแพ้
นางกระโจนไปข้างหน้า และฟัน ความมืดแตกสลายเป็นผงธุลี แสงสว่างแผ่กระจายไปทั่วหุบเขา ฟ้าค่อยๆ สว่างขึ้น เมืองที่เคยมืดมิดกลับคืนมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆแผ่วเบา เอลินยืนมองโลกที่ปลอดภัย จากระยะไกล เธอวางดาบลง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ยังคงสงบ เปลวไฟสุดท้ายถูกดับลงอย่างอ่อนโยน และแสงสว่างใหม่ก็เกิดขึ้น จากบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง